สวัสดีค่ะ เฟย์ค่ะ
สวัสดีครับถั่วงอกครับ
พบกับเราสองคนเฟย์และถั่วงอก How to get better How to get better มาจากอะไรคะคุณถั่วงอก
มันมีจุดเริ่มต้นมาจากการที่ว่าเพื่อนที่เรารู้จักเนี่ยเขาต้องการทำอะไรสักอย่างให้มันดีขึ้น แต่ว่าเขาไม่มีโน้ตฮาวตรงนี้ ซึ่งเราพอจะมีความรู้ตรงนี้อยู่ เรามีความต้องการที่จะช่วยเหลือเขาให้พัฒนาให้มันดีขึ้นครับ
เราสองคนจะมาแนะนำ channel ของพวกเรากันค่ะ ช่องของเราสองคนจะเป็น Podcast เกี่ยวกับวงการเกมเมอร์ซะเป็นส่วนใหญ่ เช่นของเฟรจะพูดคุยเกี่ยวกับวงการนักแคสเกมหรือสตรีมเมอร์ค่ะ แล้วของคุณถั่วงอกล่ะคะ
ในส่วนของผมเนี่ยจะเป็น Podcast เกี่ยวกับข้อมูลเกม ตอนนี้จะเริ่มจากช่วงอะไร Dota 2 ซึ่งของผมเนี่ยจะมีหลาย episode เลย จะพูดเกี่ยวกับเกม Dota 2 ว่า Dota 2 เนี่ยมันเป็นเกมแบบไหน มี mechanic เบื้องต้นในเกมยังไงบ้าง เทคนิคการเล่นต่างๆ ตั้งแต่เริ่มเล่นจนถึงเล่นเป็นเลยครับ ซึ่งจะมีการพูดคุยและแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะ แล้วก็จะมีเกมอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาในอนาคตด้วย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ รวมไปถึงเราจะมาชวนคุยหรือแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์ หรือออฟไลน์ ที่พวกเราสองคนชอบ เพื่อนๆลองนึกถึงการแคสเกมก็ได้ค่ะ แต่เราไม่ได้มาแคสเกม ทว่าจะเล่าให้กับเพื่อนๆฟังค่ะ ฝาก Podcast ของเราสองคน ถั่วงอกและก็เฟย์ด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับ